เปิด haul กระเป๋าช่วงนี้ที่ใช้บ่อยๆ ใช้จริงๆเบสมีหลายใบมาก มันดูเป็นกระเป๋าธรรมดาแต่ถึกทน อันเมื่อกี้เหมือนเป็นผ้านวม อันนี้เป็นผ้าปูที่นอนวันไหนออกอีเวนต์ แล้วต้องการ feel แบบว่ากระเป๋าไม่ตาย ไม่ตายคนอื่นอะเออ คุ้มแล้วใช้บ่อยกว่าที่คิดมากๆ สวัสดีค่ะทุกคนค่ะวันนี้มาอยู่กับเบสในช่องของ BESTIE Story นะคะ วันนี้จะมาอัปเดตเปิด haul กระเป๋าช่วงนี้ที่ใช้บ่อยๆ ใช้จริงๆ เป็นการอัปเดตแบรนด์เกาหลีและกันเพื่อให้ทุกคนได้รู้จักแบรนด์เกาหลีที่มันหลากหลายขึ้นมากขึ้น เพราะว่าเบสเห็นว่าแบรนด์เกาหลีณปัจจุบันก็เป็นแบรนด์ที่คนไทยอ่ะมา pre-order กันค่อนข้างเยอะ แล้วก็หลายๆแบรนด์ก็คือบุกตลาดไทยเรียบร้อยแล้วด้วยนะ เราก็จะมาอัปเดตเป็นของที่พี่สาวเกาหลีเขาใช้กันจริง ๆ และอาจจะยังไม่ได้ mass มากในคนไทย เพื่อมีบางคนที่ไม่อยากถือกระเป๋าซ้ำกับใครในช่วงนี้อะไรเงี้ยก็อาจจะมาอัปเดตแบรนด์กันละกันเนาะไปค่ะไปเริ่มกันที่แบรนด์แรกที่เราจะมาแนะนำกันเลยค่ะทุกคนเดี๋ยวจะให้ดูเป็นใบที่ไม่หายไม่ตายไหมเหมือนกัน แบรนด์เขาชื่อแบรนด์ว่า Yieyie นะคะ ไม่ใช่เอเย่เย่นะ ไม่ใช่ยาหยียาหยีด้วยสองใบเลยมีแบบแบรนด์เดียวกันแต่คนละแบบเนาะอันนี้มันจะเป็นรุ่นเออขออยากขึ้นชื่อรุ่นแทนละกันนะ ซึ่งมันจะเป็น metallic ค่ะทุกคนแล้วก็สีที่แบรนด์เขาทำออกมามันค่อนข้างที่จะหลากหลายหลายสีมากๆเนาะแล้วก็มันมี detail ก็คือตรงนี้ชอบมากๆคือเขาสามารถที่จะปรับฟึบ ให้มันขยายกว่านี้ได้เผื่อเราอยากจะแบบว่าเออใส่ของเยอะกว่านี้ แต่ส่วนตัวเบสจะชอบทำให้มันหนีบไว้ ทรงมันจะทำให้ดูแบบว่าเก๋ขึ้นเป็น feel วาย ทู เค มากขึ้นอะไรเงี้ย เปิดมาก็จะมีช่องใส่บัตรอยู่ข้างในตรงนี้หนึ่งช่อง แล้วก็จะเป็นฐานกระเป๋าตรงนี้นะคะ จะมีความแข็งๆตรงตูดนิดนึงอะไรอย่างนี้ แต่ว่าก็ไม่ได้ถึงขั้นที่ว่าลองกันกระเป๋าโยบได้ขนาดนั้น แล้วก็ดูเหมือนจะเป็นใบเล็ก แต่พอใส่ของเข้าไปจริงๆ ค่อนข้างที่จะจุกมากๆ เดี๋ยวเบสใส่ให้ดูว่าใส่อะไรได้บ้างสำหรับใบนี้นะ อ่ะ เดี๋ยวเราจะเริ่มจากกระเป๋าเครื่องสำอางเราเนี่ยใส่ได้ทั้งใบแบบนี้เลย แล้วเราก็โทรศัพท์โทรศัพท์ cushion หูฟังสามอย่างเลยใส่เข้าไป ถ้ายิ่งตุงอ่ะเบสรู้สึกว่าทรงมันยิ่งสวยเพราะว่ามันดูเต็มนี่พอใส่ปุ๊บของมันจะเป็นแบบนี้แล้วมันจะทิ้งเห็นปะว่าตูดมันจะไม่ได้แบบถ่วงน้ำหนักตูดด้วย ซึ่งมันดีมากๆนะคะ แล้วก็มีความเล่น detail ของตัวกระเป๋าด้านหน้าอย่างนี้ เวลาสะพายแบบไปออกงงออกงานวันไหนออกอีเวนต์แล้วต้องการ feel แบบว่ากระเป๋าไม่ตายน่ารักเห็นปะ และอีกใบหนึ่งคือใบนี้หิ้วบ่อยกว่าใบ metallic ใบนี้ด้วยซ้ำเพราะว่าสีเบสเอามาเป็นสีขาวทุกคน match วันสบายๆได้เลย แล้วก็จะมี detail ของตัวน้องนกฮูก keyring ของเขาอันนี้ก็เป็นของแบรนด์เหมือนกันนะคะ น่ารักมากนี่ถ้าเกิดว่าดูจากตรงนี้ก็เหมือนจะเล็กดูจะจุของได้น้อยใช่ไหมแต่จริงๆอะมันจุของได้พอๆกับเมื่อกี้เลยที่เบสใส่แต่ปกติเบสก็จะไม่ได้ใส่ตุงอะไรมากด้วยความไม่ทรงกระเป๋ามันก็ไม่อยากให้ทรงมันเสียเนาะแล้วก็ถ้าเป็นสีขาวอะค่ะมันจะมีความขาวแบบว่าเล่นแสงหน่อยอะไรเงี้ยแล้วก็ detail ข้างหน้า จะมีความเป็น Yieyie ชัดมากก็คือไอ้ตรงนี้สามารถปรับรูดอะไรเงี้ยได้ แล้วก็มีโลโก้ของแบรนด์นะคะ ข้างในก็เหมือนกันเห็นจะเป็นเล็กอย่างงี้แต่ก็มีช่องใส่แยกออกมานะ ตัวซิปเองเนี่ยเขาก็จะมีโลโก้ของแบรนด์นะคะ ปรับสายได้ตามความต้องการของเรา โดยที่ไม่ได้ไปเจาะรูเพิ่ม แต่ว่าแบรนด์เขามีเจาะรูมาให้อยู่แล้วนะคะ เผื่อใครอยากห้อยสั้นๆอะไรเงี้ยก็สามารถหรือว่าห้อยยาวๆอะไรเงี้ยขึ้นมาหน่อยก็สามารถนะใบนี้คือแบบอยากให้มีอยากให้ตำมากๆเลย มันค่อนข้างที่จะสำหรับเบสคุ้มแล้วใช้บ่อยกว่าที่คิดมากๆ อันนี้ก็คือสามารถไปซื้อได้ที่ช็อปของ Styledump underscore th นะคะ เดี๋ยวขึ้นชื่อตรงนี้ไว้ให้ แพลตฟอร์ม Styledump อะค่ะ เขาจะเป็นแพลตฟอร์มที่ขายของพวก selected shop ด้วยไม่ได้ขายแค่แบรนด์ Yieyie แต่ว่าขายแบรนด์รู้สึกจะเป็น Satur มั้งเออ แล้วก็ช่วงนี้อะไรกำลังมาเทรนด์เกาหลีเทรนด์เมกาอะไรกำลังมาเขาก็จะมีการอัปเดตข่าวสารพวกแฟชั่นเอาไว้ให้ค่ะแล้วก็ราคาค่อนข้างที่จะน่ารักรอของไม่นานนะคะ อย่างบางตัวคือมีพร้อมส่งที่ไทยเลยก็แนะนำอีกหนึ่งแพลตฟอร์มแล้วกันเนอะเพื่ออยากช็อปของจากเกาหลีแล้วแบบหาที่ที่ไว้ใจได้ส่งของจริงอะไรเงี้ย ก็ที่นี่ได้เลยนะคะ ทั้ง Instagram แล้วก็ใน Shopee นะคะ ไปดูกันได้เลย หนีไม่ได้ทุกคนมี Blackpink มีเจนนี่ใช้ก็คือ คอส นั่นเองนะคะทุกคนหรือว่า ซี โอ เอส นะเบสมีหลายใบมาก ทรงเดียวกันแต่อาจจะแบบหลายๆไซส์อะไรอย่างงี้นะ ทั้งหมดเนี้ยค่ะเบสได้มาที่ Pop Up ของ คอส ที่เขาจัดจะมีสีที่เป็น limited อะไรเงี้ยออกมา ก็คือพวกสีม่วงพาสเทล ม่วงแบบถูกต้อง แล้วก็มีใบเล็กนะคะที่หิ้วง่ายสบายง่ายอะไรเงี้ยวันลำลองลำลองก็จะเป็นสีเขียวมิ้นมิ้นดูสิมันน่ารักมากมันแบบเก๋ๆมันดูเป็น feel แบบลำลองลำลองมินิมอลมินิใจอะไรอย่างงี้ ข้างในอ่ะมันแบบบรรจุของได้เยอะพอสมควรและจริงๆอ่ะเบสอยู่กับ roommate ก็คือไอ้เจ้าแบมใช่ไหมเราก็จะซื้อของที่มันแบบสีไม่ซ้ำกันเพื่อที่บางวันเราจะเอาแบบเอาของมาสลับกันใช้ได้อะไรเงี้ยแล้วก็จะมีอีกใบหนึ่งที่
อันนี้เป็นใบที่ใช้ตลอดกาลตลอดไปไปต่างจังหวัดไปเที่ยวอะไรง่ายๆแล้ววันที่แบกของหนักๆบางทีแบกคอมแบก iPad อะไรอย่างเงี้ยค่ะก็จะใช้ใบน้องคนนี้เนาะ
นี่นะคะก็จะเป็นลักษณะของใบดำใบดำมันจะเป็นแบบสีคลาสสิกอยู่แล้วดำขาวอะไรเงี้ยคือต้องมีนะแต่ก็คือเออสามใบนี้คือซื้อเองหมดเลยคอสไม่ได้เข้านะคะใบใหญ่อะมันจะแบบน่ารักมากมันเป็นกระเป๋าที่ไม่ตายไหมทุกคนแบบว่าอยู่ยงอะเป็น feel ว่าเออไปไหนก็รอดส่วนข้างในใบนี้จะพิเศษกว่าใบเล็กก็คือเขาจะมีซิปตรงนี้ที่ไว้เก็บของข้างในได้หนึ่งซิปแล้วก็นอกจากนี้มันจะมีช่องที่แบ่งอันนี้แบ่งสองฝั่งซ้ายขวาอย่างเงี้ยวิธีการตัดเย็บของเขาเอออะไรใดๆอย่างเงี้ยมันจะมีความเป็นแบบฟูกๆนุ่มๆมันเป็นกระเป๋าที่แบบเป็น daily จริงๆคือใช้ได้เรื่อยๆอะไรอย่างงี้นะคะยังรู้สึกว่ามันไม่เอาอะไรเงี้ยเออก็คือใช้ตลอดจริงๆเนาะและเบสรู้สึกว่า คอส เป็นแบรนด์ที่ราคายังพอย่อมเยาแล้วเหมาะกับนักศึกษาอะไรเงี้ยสามารถซื้อใช้ได้นะคะเผื่อใครอยากจะหากระเป๋าแบรนด์ใหญ่ก็แนะนำแบรนด์นี้มากๆเนาะช่องทางการซื้อของเขาก็คือจะมีทั้งที่ช็อปนะคะที่เกาหลีที่ไทยเองก็มีคือถ้าเกิดว่าเป็นช่วงแรกๆอะมันจะหายากนิดนึงเพราะคนจะกว้านซื้อกันเนอะด้วยความที่เจนนี่แบ็คพิงก็ใช้อะไรเงี้ยแต่ว่าพอหลังๆอะมันก็เหมือนจะดีขึ้นหาของได้ง่ายขึ้นแถมสีก็ค่อนข้างหลากหลายขึ้นทั้งที่ไทยเองหรือที่เกาหลีก็ตามก็ถ้าเกิดว่าใครมีโอกาสก็ไปดูกันที่ช็อปเผื่อจะซื้อจากที่ช็อปได้เลยนะคะจะได้ไม่ต้องไปโดนราคาหิ้ว ของ COS นะคะ อีกอันนึงที่เบสมีแล้วใช้แบบ every day เหมือนกันก็คือรุ่นนี้เลยค่ะทุกคน มันดูเป็นกระเป๋าธรรมดาแต่ถึกทน อันเมื่อกี้เหมือนเป็นผ้านวม อันนี้เป็นผ้าปูที่นอน มันจะมีความแบบว่าเออช่องอะไรเงี้ยค่ะ เย็บคล้ายๆผ้าปูที่นอนจริงๆ ซึ่งเบสอะชอบมากเพราะมันใส่ได้ทั้ง iPad แล้วก็ใส่ได้ทั้งคอมพิวเตอร์ขนาด สิบสาม นิ้วคือใส่ได้นะ เบสใช้กับคอมเบสมาแล้ว แล้วก็มันจะมีความตูดห้อยๆนิดนึง แต่พอใส่ปุ๊บ มันไม่ได้ห้อยถึงขั้นที่ฉันรู้สึกว่าฉันต้องโกยจากพื้น ทุกคนเข้าใจปะซึ่งชอบมากๆคือสายเขาค่อนข้างที่จะเป็นสายหนาค่ะ แล้วก็แข็งแรงทนทาน ตอนที่ใส่ถ่ายครั้งแรกคือคนเข้ามา ดี เอ็ม ถามเบสแบบ สามสี่ คนเลยอะว่าของอะไรแบบแบรนด์อะไร ซึ่งมันคือ COS เหมือนกันนะคะ เวลาหิ้วมันก็จะพอดีไหล่แบบนี้เลย คือมันแบบมันไม่ติดช่วงช่วงเนี้ยทุกคนเข้าใจปะไปกันที่ใบต่อไป มากันที่แบรนด์ที่สามนะคะที่อยากแนะนำก็เป็นอีกหนึ่งแบรนด์ที่จริงๆเขามีมานานแล้ว แล้วก็เบสเคยทำคลิปลงให้ทุกคนได้รู้จักแบรนด์นี้แล้ว แต่ว่ามันมีคอลเลกชันใหม่ที่ออกมาแล้วแบรนด์เขาน่ารักมากอะทุกคนคือเขาเคยเชิญเบสไปงานอีเวนต์ค่ะแล้วก็ให้กระเป๋ามาเนี่ยแต่กลายเป็นว่าพอได้กระเป๋ารู้สึกว่ากระเป๋ามัน daily ดีจริงๆ แบบว่าเวลาที่เราต้องการ cross body สักใบก็คือจะเลือกแบรนด์นี้ใช้บ่อยๆ เช่นเดียวกันนั่นก็คือ Fine Kapoor นะคะจะเป็นอาใบนี้ที่ที่มีเนอะแล้วก็ใส่แบบว่าใช้บ่อยมากๆ อันนี้คือจะเป็นรุ่นใหม่นี่แบรนด์เขาส่งมาให้น่ารักมากเลยอะเป็นคอลเลกชัน เอฟ ดับเบิลยู ยี่สิบสาม ก็คือน่าจะเป็น Fall Winter นะคะ แล้วก็ปั๊มคำว่า Fine Kapoor ที่เป็นชื่อแบรนด์ละอันนี้ก็จะเป็นธรรมดา ข้างหลังเองก็เหมือนกัน แล้วก็เป็น cross body ด้วย ซึ่งเบนรู้สึกว่าใบมันกำลังน่ารัก เป็นอีกหนึ่งใบที่แบบควรมีติดบ้านเหมือนกันนะ ด้วยความที่สีมันคลาสสิกนะคะ ไปตามของ Fine Kapoor แล้วจริงๆหนังเขาดีมากๆแบบ in detail ของหนังเอยเอยอะจริงๆตอนแรกเบนรู้สึกว่าแบบเออกระเป๋ามันน้ำหนักแบบไม่ได้หนักเนาะมันคงจะไม่ค่อยทนละมั้งก็คิดแบบนี้แต่พอใช้ไปแล้วแบบทุกใบที่มีเบสใช้ถึกๆแบบสมบุกสมบันมากๆแต่ว่ายังไม่มีใบไหนที่ถลอกปอกเปิกเลย รวมถึงน้องคนนี้ก็เป็น Fine Kapoor เช่นเดียวกันนะคะ ที่เบสใช้ไปเมื่อประมาณแบบสี่เดือนก่อนอะไรเงี้ย นี่ตกตรงตกแต่งเขาทำเหมือนคอนเซปต์ใบนี้เหมือนสายเข็มขัดมั้งถ้าเบสจำไม่ผิดนะแล้วมันก็จะมีพวกเอ่อของตกแต่งอะไรเงี้ยมาตกแต่งได้เพิ่ม detail ให้กับกระเป๋าอะไรประมาณนี้ละมั้งดูเป็น feel หนังแก้วหน่อยๆมีปั๊มคำว่า Fine Kapoor ที่เป็นแบรนด์อยู่ตรงนี้น่ารักอีกใบหนึ่งนะอันนี้ก็จะเป็นรุ่นที่เคยรีวิวไปแล้วแหละทนมากเลยนะคือมีความถึกทนแล้วก็ทรงเขาทำออกมาค่อนข้างที่จะดีค่ะทุกคนเวลาเปิดก็จะฟึบอย่างนี้ข้างในนี้เขาก็จะมีสาย cross body ให้ Fine Kapoor นะคะเป็นอีกหนึ่งแบรนด์ที่แนะนำราคาย่อมเยาราคาของ Fine Kapoor จะอยู่ประมาณ สองพัน สามพัน ซึ่งมันแล้วแต่รุ่นถ้าเกิดว่ารุ่นที่แพงกว่ามันก็อาจจะมีก็ต้องไปดูกันได้ว่าคุณอยากได้รุ่นไหนแต่ว่าของเขามีให้เลือกหลากหลายมากทั้งสีทั้งไซส์ทั้งดีไซน์ก็ไปดูกันได้ในเว็บของ Fine Kapoor นะคะเป็นอีกหนึ่งแบรนด์ที่น่าจับตามองของปี สองพันยี่สิบสาม เข้าปี สองพันยี่สิบสี่ นี้เบสรู้สึกว่า Fine Kapoor เขาก็กำลังมาเหมือนกันแล้วดีไซน์มันก็ค่อนข้างจะเป็น daily ทุกคนสามารถใช้ได้ไม่ได้ดู simple เกินไปแต่ก็ยังมีความแฟชั่นอยู่ในกระเป๋าแล้วก็ไม่เด็กเกินไปนะคะ Fine Kapoor ต่ออีกแบรนด์นะคะที่อยากจะมาแนะนำอันนี้แบรนด์ที่ราคาสูงขึ้นมาหน่อย แต่ว่าก็เป็นแบรนด์รักอีกแบรนด์ที่ใช้เขาบ่อยๆจริงๆ แล้วก็เพิ่งถอยน้องคนนี้มาใหม่นะคะ นี่เลยนะคะเป็นแบรนด์ที่ชื่อว่า โอโซอิ อันนี้ก็จะเป็น detail ใบกระเป๋าแบบเป็น texture เป็นผ้าค่ะ แล้วก็เป็นยีนคือมันจะมีช่วงนึงที่ยีนส์กำลังมามากๆเบคก็เลยโดนน้องคนนี้มาเพราะว่าสวยมาก ทรงมันดีมากๆ ปรับสายได้ด้วยเผื่ออยากจะให้มันยาวขึ้นสั้นลงอะไรเงี้ย ก็สามารถ แล้วก็ตรงนี้เป็นจะเป็น detail กระเป๋าที่เป็นแปะๆนะคะ ฟึบอย่างนี้แล้วมันก็จะดูดเข้าไป ถามว่าความจุของของเขาจุได้มากแค่ไหน ส่วนตัวนะเบสรู้สึกว่ามันไม่ได้มากถึงขั้นที่ยัดของทุกอย่างได้ เพราะว่ากระเป๋าใบละเกือบหมื่นนะแก ถ้าเกิดว่ายัดของมากๆเบสก็กลัวจะเสียทรงเนาะ แต่ก็คือใช้จริงนะคะ ข้างในก็จะมีแบ่งช่องตรงนี้ ตรงฐานค่อนข้างที่จะเย็บ พวก cutting ของโอโซอีเบสไว้ใจแบรนด์มากเลยอะคือ cutting ดีมากๆนะ แบบสวยเออ อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งอันที่ถ้าเกิดว่าใครอยากจะแบบว่าเพิ่มงบขึ้นมานิดนึงอะไรเงี้ย แล้วก็มีไว้สักอันก็ก็ไม่น่าเกลียดก็กำลังดีก็แนะนำเป็นอีกหนึ่งแบรนด์นะคะ จริงๆเบสชอบแบรนด์โอโซอีอะมากๆทุกคนแบบมีของเขาประมาณใบนี้รู้สึกจะเป็นใบที่สามหรือสี่แล้ว ทุกๆครั้งที่ใช้ของเขาอะค่ะ ทนแล้วถึก เออแล้วแบรนด์เขาทำออกมาค่อนข้างตอบโจทย์ต่อการใช้งานของเราจริงๆ ต่อให้เขาทำดีไซน์กระเป๋าออกมาค่อนข้างแฟชั่นมากๆ จนบางทีวิธีการใช้งานของมันนะคะค่อนข้างยาก เช่นต้องเอามือยัดลงไปเพื่อเปิดหรืออะไรเงี้ย แต่เล็บเราอะไรเราก็ไม่ทำให้กระเป๋ามันเป็นรอย ซึ่งเบสชอบมากๆเนาะก็เลยไว้ใจแล้วก็ซื้อตลอดที่เขาออกคอลเลกชันมา แต่ก็ต้องดูด้วยว่ามันตรงกับสไตล์ของเราด้วยหรือเปล่า แต่ว่าคอลเลกชันนี้มีหลายสีหลายแบบมากๆ แบบหนังก็มีที่ไม่ใช่แบบผ้ายีนส์นะคะ ก็ไปดูกันได้เผื่อสนใจคล้ายๆกันอะไรอย่างนี้นะจ๊ะ โอเคค่ะทุกคนวันนี้มาเบาๆแบบแค่ประมาณ สี่ห้า แบรนด์เนาะก็มาแนะนำกระเป๋าที่เบสใช้เองใช้จริงช่วงนี้แล้วก็เป็นแบรนด์ที่ให้ความสนใจอยู่ในช่วงนี้จริงๆนะไม่ได้ว่าไม่สนับสนุนงานคนไทยแค่เราอยู่ที่นี่เราก็เลยซื้อของที่นี่เท่านั้นเองแล้วก็ด้วยความที่ความเป็น K-pop เอยความเป็นเกาหลงเกาหลีอะไรเงี้ยมันค่อนข้างที่จะเป็นเทรนด์สำหรับคนไทยที่ให้ความสนใจอยู่แล้วเราก็เลยมาแนะนำนะคะแต่ถ้าเกิดว่าอนาคตมีโอกาสได้แนะนำแบรนด์ไทยที่เป็นแบรนด์กระเป๋าใดๆอะไรเงี้ยก็ไว้เดี๋ยวเบสจะมารีวิวให้เพราะว่าก็มีแบรนด์ไทยหลายแบรนด์ที่เบสซื้อหรือว่าได้มาแล้วชอบจริงๆก็มีเช่นเดียวกันวันนี้ต้องขอลาไปก่อนค่ะเจอกันใหม่คลิปหน้าถ้าเกิดว่าใครมีใบไหนชอบแบรนด์อะไรหรืออยากให้เบสแบบแนะนำถึงอะไรก็คอมเมนต์บอกกันไว้ได้นะวันนี้ไปแล้วค่ะทุกคนบ๊ายบายค่ะอันยัง สองคนนี้มาสวัสดีด้วยดีกว่าบ๊ายบายครับ บ๊ายบาย